สวัสดีค่ะอาจารย์กบนักวาดองค์เปิดสายพยานนะคะวันนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่องการวาดอดีตชาติว่ามันเป็นยังไงนะปกติอาจารย์จะดูให้เราจะดูในเรื่องของ สายพยานดั้งเดิมเทวดาประจำกายสังขารนะคะแล้วก็ถ้าใครมีพ่อแม่ในอดีตชาติหรือว่ามีสิ่งติดตามอาจารย์ก็จะทักไปรวมถึง อย่างตอนนี้ลูกค้าจะให้วาดอดีตชาติก็จะให้ดูว่าเป็นยังไงอาจารย์จะดูเฉพาะอดีตที่เรามีบุญนะคะ อย่างการวาดภาพเนี่ยคนเรามันเกิดมาในหลายภพหลายชาติมาเป็นล้านล้านชาติเลยอาจารย์จะดูเฉพาะชาติที่เรามีบุญนะชาติที่เรามีการสะสมบุญไว้ชาติที่เรามีกำลังบุญกำลังบารมีนะส่วนใหญ่ก็จะเป็นชาติที่เป็นธิดาพญานาคบ้างหรือว่าบางคนก็เป็นเทวดาอยู่บนสวรรค์บางคนก็ เป็นลูกเจ้าเมืองอย่างเงี้ยนะก็เรียกว่าเป็นคนมีบุญแล้วก็ได้สร้างบุญไว้นะคะอย่างคนนี้เป็น อดีตชาติของลูกค้าท่านหนึ่งเป็นบุตรของปู่ศรีสุทโธนะคะเป็นบุตรเป็นธิดาปู่ศรีสุทโธนะ ซึ่งถ้าเป็นอย่างอดีตชาติเนี่ยอาจารย์จะทำอย่างที่คลิปที่ทำลงไปใน TikTok อะนะทำเป็นคลิปบอกกล่าวเรื่องราว คร่าวๆนะว่าชื่ออะไรเป็นยังไงส่วนใหญ่คนที่ อย่างเงี้ยเป็นธิดาปู่ศรีสุทโธเงี้ยเขามีความเขาเข้าทางธรรมก่อนที่จะละสังขารในเมืองนาคนะเขาเข้าปฏิบัติธรรมแล้วก็มีการอธิษฐานเพื่อที่จะมาสร้างบารมีในเมืองมนุษย์หรือว่าแม้กระทั่งบางคนนี้มาเกิดหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามีการอธิษฐานเพื่อที่จะมาสร้างบุญต่อนะอย่างเงี้ยก็จะอาจารย์จะแนะนำไปนะคะ ต้องดู ชาติที่เรียกว่ามีบุญนะที่เรียกว่าบุญเยอะอย่างภาพนี้เหมือนกันอันนี้ก็เป็นอดีตชาติของลูกค้าท่านหนึ่งนะคะ เป็นเจ้านางน้อยนะเดี๋ยวอาจารย์จะสื่อแล้วก็ทำคลิปออกไปก็จะทยอยทำตอนนี้ค่อนข้างเยอะเพราะว่าวันหนึ่งอาจารย์ทำได้แค่คนเดียวใช้กำลังจิตค่อนข้างเยอะเพราะว่าต้องเข้าสมาธิมโนยิทธิแล้วก็ ดูอดีตเป็นยังไงแล้วก็อัดเสียงไว้แล้วก็มาแกะคลิปอีกทีนึงแล้วก็มาอัดอีกทีนึงนะเพราะมันจะต้องเข้าสมาธิออกไม่ได้นะ อย่างอันนี้เป็นภาพแม่ย่าศรีปทุมมาอันนี้อาจารย์เห็นว่าคนคนนี้เขา มีแม่ย่าคอยดูแลนะคอยดูแลคอยช่วยเหลืออันนี้ก็จะแนะนำไปเลยว่าวาดแม่ย่าไปเลยนะอันนี้จะแนะนำไปเลย วาดแม่ย่าศรีปทุมมาไปเลยนะคะ แล้วก็อย่างคนนี้จะเป็นครูสักเขาไม่ใช่ครูสักตอนนี้เขาเป็นช่างสักอยู่นะเป็นช่างสักแบบสักลายมือสักอะไรเงี้ยสักคิ้วสักอะไรเงี้ยนะเสริมโงเ่เฮงแต่ว่าอาจารย์ดูแล้วว่าอนาคตเขาจะได้เป็นครูบาอาจารย์คนเขาจะได้ช่วยเหลือคนเขาจะได้สอนคน เขามีองค์ใหญ่ว่างั้นเถอะถ้ามีองค์ใหญ่อย่างเงี้ยอาจารย์จะแนะนำว่าภาพแรกถ้าจะเอาสายพยานต้นตำรับไปเลยนะสายพยานของเขาเพราะอะไรเสริมบารมี เพราะว่าคนที่จะเป็นครูบาอาจารย์ จะเป็นครูบาอาจารย์คนที่จะได้สร้างบารมีจะได้ช่วยคน อาจารย์จะให้ภาพแรกจะให้เป็นภาพสายพยานไปเลยนะคะเป็นสายพยานต้นของเขาอันนี้เป็นภาพพระสัทธาศิวะเห็นไหมรวมบารมีคนคนนี้เนี่ยอดีตชาติเนี่ยมีการสะสมบารมีมามีการ เป็นพราหมณ์เป็นนักพจน์นะ นั่งภาวนาถึงองค์พระศิวะโอมนมศิวะอยู่อย่างนี้แต่ชาติเนี้ยเขาได้เกิดเป็นหญิงจะด้วยวิบากกรรมอะไรก็ตามเนี่ยแหละแต่ว่าเขาหนีไม่พ้นหน้าที่ของเขาอย่างเงี้ยอาจารย์ก็จะแนะนำไปแบบนี้นะคะ ซึ่งแต่ละคนไม่เหมือนกันแล้วจะมีอีกอย่างหนึ่งตอนนี้คนมาให้เขียนยันเยอะมากอาจารย์จะมีการลงนะนี่อันนี้คือเป็นการลงอักขระ ลงนะตัวนี้อาจารย์ลงให้แล้วก็ด้านหลังจะเป็นการเขียนยันเสริม ผูกลัคนาผูกดวงถ้าลูกค้าบอกว่าไปที่อื่นเนี่ยเป็นหมื่นเป็นหมื่นจริงนะเป็นหมื่นจริงแต่ว่าที่เนี่ยอาจารย์คิดไม่แพงนะคิด500พอแค่ค่าแรงพอ แค่ค่าแรงเพราะใช้เวลาเขียนภาพหนึ่งก็เป็นชั่วโมงอยู่นะ แล้วก็อันนี้เนี่ยจะให้ดูอีกรอบหนึ่งเพราะว่าลูกค้าเพิ่งแชทมาบอกว่าอาจารย์คะหลังจากได้ภาพเขายังไม่ได้ภาพไปนะภาพอยู่กับอาจารย์นั้นเนี่ยหลังจากอาจารย์วาดภาพไปแล้วทักไปขอวันเดือนปีเกิดแล้วผูกดวงให้เขาเมื่อคืนวันนี้ทักมาแล้วว่าได้เงินแต่เช้าเลยได้เงินเข้าแต่เช้าเลยเนี่ยภาพมันแสงมันสะท้อนนะเขาบอกว่าเงินเข้าแต่เช้าเลยค่ะยังไม่ทันได้รับรูปเลยดีใจมากโชคดีอย่างประหลาดใจมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญแน่นอนนะคะ การวาดภาพเนี่ยมันเป็นการสร้างรูปธรรมนามธรรมนะสร้างรูปธรรมนามธรรมอย่างอาจารย์เนี่ยนี่อาจารย์จะคล้องตลอดนะแล้วก็สวดมนต์ทั้งทุกคืนแล้วทุกวันจะสวดให้ได้ 5-7 ครั้งจะสวดมนต์ให้ได้ 5-7 รอบอันนี้เป็นพระมหาจักรพรรดิก็จะกำไว้อาจารย์จะสวดภาวนาพระมหาจักรพรรดิส่วนอันนี้จะเป็นองค์พระปฐมก็จะภาวนาเป็นคาถาเงินล้านจะภาวนาตลอดแล้วทุกภาพเนี่ยเป็นการสร้างรูปธรรมนามธรรมเป็นการสร้างรูปธรรมขึ้นมาเมื่อมันเกิดรูปธรรมแล้วอาจารย์ผูกลัคนาเนี่ยอันเนี้ยมันจะไปหมดเลยตามรูปตามนามหมดเลย ทุกรูปทุกนามที่อาจารย์ได้วาดขึ้นได้สร้างขึ้นได้เขียนขึ้นรูปลักษณ์ต่างๆที่อาจารย์ได้วาดขึ้นสร้างขึ้นและเขียนขึ้น ลูกค้าทุกคนที่เอาไป จะได้รับกระแสนี้กระแสเดียวกันเราจะเป็นกระแสเดียวกันนะเป็นกระแสของจักรพรรดินะคะกระแสของจักรพรรดิไม่มีจนนะจ๊ะหลวงตามาท่านว่าไว้กระแสจักรพรรดิไม่มีจนตามรูปลักษณ์ต่างๆที่ได้สร้างออกไปวาดออกไปแล้วอาจารย์ก็ภาวนา เพราะฉะนั้นบางคนลูกค้าบอกว่าอาจารย์ฝันเห็นอาจารย์บ่อยมากแน่นอนอาจารย์สวดภาวนาทุกวันแล้วคนที่ได้ภาพไปก็จะได้กระแสที่ดีกระแสของพระมหาจักรพรรดิทุกภาพนะคะที่ออกไปเป็นการสร้างรูปธรรมนามธรรมแล้วก็ อาจารย์อธิษฐานจิตไว้แล้ว อธิษฐานจิตไว้ไม่มีที่จะให้คุณแย่แน่นอนเพราะว่าถ้าคุณได้ดีมันก็จะตีกลับมาหาอาจารย์เองถูกไหม เอาไปแล้วบูชาแล้วดีบูชาแล้วรวยเอาไปสวดมนต์ไม่ได้ให้เอาไปตั้งถวายของอย่างเดียวนะ อาจารย์ให้เอาไปสวดมนต์นะเอาไปแล้วคุณสวดคุณก็สวดอาจารย์ก็สวดมันจะไม่ดีได้ยังไงมันเป็นกระแสบุญกระแสจักรพรรดิเป็นกระแสบุญเป็นกระแสที่ดีถ้าลำบากเรื่องการเงินอันนี้องค์พระปฐมอาจารย์ไปเอาที่วัดท่าขนุน ไปหาเช่าได้นะ ส่วนคาถาเงินล้านกำไว้ภาวนาด้วยคาถาเงินล้านภาวนาไปเลยวันหนึ่งไม่ต้องกำหนดจบนึกขึ้นได้ก็สวดนึกขึ้นได้ก็สวดนะคะอาจารย์ก็จะภาวนาอยู่นี้นอนก็สวดจนตื่นขึ้นมายังสวดอยู่เลย <laughs> ปากยังสวดอยู่เลยแบบนอนทั้งวันทั้งคืนก็จะสวดตลอดเวลานะคะอันนี้จะเป็นอดีตชาติแน่นอนว่าทุกคนเอาไปลองไปสัมผัสพลังงานดูนะภาพที่ได้ไปลองไปสัมผัสพลังงานดู แล้วก็อยากให้ทุกคนสวดมนต์ตอนนี้อาจารย์มีแผนว่าจะสร้างองค์พระมหาจักรพรรดิไว้ที่บ้านนะไว้หน้าบ้านไว้กลางบ้านแล้วก็ใครอยากจะเข้ามาไหว้มาสักการะบูชาหรือว่าจะมาสวดมนต์ร่วมกันก็สามารถเข้ามาได้แต่ตอนนี้ กำลังจะทำนะคะเดี๋ยวถ้าทำแล้วจะประกาศออกไปทาง Facebook ทาง TikTok นี่แหละเผื่อลูกศิษย์ลูกหาท่านใดอยากจะเข้ามากราบบารมีพระมหาจักรพรรดิหรือจะมาสวดมนต์ร่วมกัน